XD ว้าวอย่ามึงก็เถิบมึงก็เถิบ XD เดินมาถ้ามึงหนีก็ตะเลิดก็ตะเลิดอะนาทีนี้กูจะเกิดถ้ามึงหนีเปล่าว่ามึงที่ตัวมีระเบิด Let's get it ถ้าเกิดมาเล่นกับกูมึงคงจะรู้
จะไปป่ะเดี๋ยวอุ้มไป
มึงดูกาเกนังกับออฟไลน์แม่งยืนข้างกันเลยว่ะ
พี่ซอ
เฮียว่าไง
พี่จีแกบอกว่า stream นี้ดูแล้วโดนแบนนะโดนแดงนะ stream ผมอะ
เอออย่าไปหาดูนะเฮียช่องโทมัสอะ ช่องไปโมโหด้วย เดี๋ยวเสร็จนี่มีใครยังไม่ได้เซ็ตของมีใครยังไม่ได้ทำอะไรอีกไหม
มันก็ต้องไปเซ็ตของเหมือนเดิม
มันต้องไปเซ็ตของ
ไอ้เฮียมันจะเหลือเวลาคุยอะไรไหมเนี่ย ต้องคุย line up ต้องคุยการเล่นอีกเนี่ย เปลี่ยนคนมาเยอะด้วย
พี่จีก็บอกว่ามึงน้องรักนะโอเคไหม
ข้ออุ้มกูไปเลเวลเดี๋ยว
มานี่มานี่มานี่
อะไรพี่จีบอกว่าไอ้ควยโฮมเฮ้ยคืออะไรอะโฮมอันนี้
ซอดูกางเกงไอบอลดิซอ
ฮะ
ดูกางเกงไอบอลดิ
กางเกงอะไรวะ
อ้าว
กางเกงอะไรวะพี่
มึงใส่สูทมึงต้องขึมๆไว้บอล
อ้าว
ไม่ใช่
กรอบไม่มีเอากรอบแบบ
โอ้ไม่เตรียมพร้อมเลย
เฮ้ยดักฉันเล็กพื้นดีเร็วๆกูไม่อยากแพ้
โอ้พี่เพื่อนโมงอย่างเยอะ
มันไม่ไหวอ่ะเพราะว่าวงมันแคบแล้วไงพอจังหวะที่เราลุกคือเขาเตรียมพร้อมแล้วไง เรานั่งยองๆกันพอเราลุกปุ๊บเขาเตรียมพร้อมเขาบูทไม้ใส่ตายห่ากันไป 2-3 คนกูช็อกเลย
เฮ้ย
แต่ตอนผมกลับบ้านผมเปิด TikTok เจออยู่นะไอ้ XD หมงไม้เขาลงช็อตอยู่นะ
ไอ้เหี้ยหนูอีกตัวนึงโอ้โหเสียจัดเลย
อะไร
เสียจัดเลยหนูอะ
เขาลงเลยอ่ะพี่ตอนเขา
เหี้ยว่ายน้ำเป็นกิโล
กูไม่เห็นตัดช็อตกูยิงตัวล้มตั้งเยอะเลยกูเล่นปืนอ่ะกูยังไม่เห็นตัดลงเลยไม่เห็น act เลยกูยิงล้มตั้งหลายตัว
โดนนะโดนนะอันนี้พูด act โดนนะ
กูยิงล้มเนี่ยอย่างเงี้ยล้มกูไม่เห็นตัดลงเลย เล่นไปเลยบวกสี่เล่นไปเลยมันถึงว่า airdrop เล่นไปเลย ไม่น่าขาดพี่
ไม่อยากเล่นหน้า
พี่ซอฟิกอาวุธไหม
มีใครอยู่เลเวลบ้างพี่
หมายถึงอะไรหมายถึงอะไรน้อง
ฟิกอาวุธอ่ะ
airdrop หรืออะไร
ใครอยู่เลเวลบ้าง
นี่ไงพี่อันนี้ไง
ผมอยู่เลเวลล่าง
เอ้ยมาคุยกันหลังท่อดิมาคุยกันหลังท่อดิมาคุยกันหลังท่อดิหลังท่อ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  ไอ้หนูแล้วอย่าลืมไปเปลี่ยนสูตรด้วยน้อง มาคุยหลังท่อมาคุยหลังท่อก่อน
ได้เบลหัวล้านเป็นที่อะไร
เหลือใครเนี่ยขาดใครเนี่ยมึงจับกลุ่มห้าดิจับกลุ่มห้าก่อนดิกลุ่มห้ากลุ่มห้ากลุ่มห้าก่อน อ่ะ
มองผ่านๆน่าจะขาดไอ้โจ้นั่นนี่
ไอ้โจมานะพี่
ไม่ใช่หรอ
กลุ่มห้ากลุ่มห้ากลุ่มรีบตามเข้ามาจะได้คุยทีเดียวเว้ย
ขาดหนึ่ง
ไอ้โจ้เช่ารถอยู่พี่
พี่เด้อครับ EMP ยัง
อ่ะครบ
เรียบร้อยหมดแล้วครับ
โอเคพี่
ขาดสอง
เท่าไหร่23ป่ะขาดโจ้ใครโจ้ใคร
โจอยู่โจน่าจะหาอยู่
เออแล้วโจ้กับใครอะที่ยังไม่มา
แจ็ควะ
เบดิสไปยังไงเบดิสอ่ะเบดิสไปยังบ้าน
ไอ้เมดิสอะ
มาเมดิสมาหนูมา
ใครวะ
ศิลามาหมดแล้ว
ไอ้เบต้าอยู่
เบต้าเบต้า
เบต้าอยู่
แต่ว่าคนไปอยู่หมดเลยไอ้
แรมมา ย่ามาคนเก่านี่แหละใครอะไอ้ทาวเวอร์ป่ะน่ะหรือใครอะ
เบต้าเหลือเบต้าเบต้ามันอยู่ไหน
นี่ไอ้โจมาละ
เบต้าอยู่นี่
ใครวะ
แรมมายัง
พี่ดาวพี่ดาวอยู่นี่
ใครที่ชอบขาดวะ
แรม
พี่กรันนะพี่กรันพี่กรันอยู่แรมอยู่
เป๋า768
เช็คตามบ้านเลยไหมล่ะ
กรันกรันกรัน
กรันพี่กรันนะเป็นกรัน
ไม่มีใครเอากระสุนไหมมีใครเอากระสุนปะกลัว
ฟังตรงนี้ก่อนปืนเล่นใน airdrop เอา airdrop ก่อนนะปืนบวก4ถือมาเลย4กระบอกเพราะเรามี4กระบอกใช่ปะตอนเนี้ย ปืนบวก4ยิงใน fight นะยิงใน fight ก่อน แล้วก็บวก5พยายาม ใช้ระยะการยิงให้มันเป็นประโยชน์เว้ยระยะการยิงเราไกลอะแล้วเรามีเยอะอะมึงยืนคนละมุมไปเลยก็ได้ยืนคนละมุมอะไม่ต้องยืนกระจุกกันอะยืนคนละมุมหา position หาหลบหลังท่อหลบหลังหินอะไรเล่นอะมันก็ยิงคอนให้เพื่อนได้ชิวๆละ แค่นั้นเลย
ปืนห้ากดปืนอะปืนของเขาอะ
คือแล้วถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามมันมีปืนอะผมขอมีสักสองคนอะที่เอาตัวรอดเก่งๆอะไล่จี้เขาหน่อยแล้วปืนถ้าปืนยิงให้มันยิงให้ปืนฝั่งตรงข้ามมันล้มได้อะไม่จะถึงตัวเขาไวไป แล้วเขาจะเล่นยากปืนเขาอะ สักสองคนอะ
เขาจะห้อยไม้ไว้นะตอนวันพี่ไปล้วงอะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวปืนยิงคอนให้
ผม
พยายามล้วงหน่อยแต่ว่า
ไอ้โจ
แต่ในกรณีมันน่าจะต้องเป็นเล่นแบบไฟอะ1-1อะแต่ว่านี่มันสี่แก๊งอะตอนเนี้ย ผมว่าเราปิดยูพินก่อนก็ได้นะ
ตอนบ่ายเขาจับคู่เลย
ใช่เหรอ
ลุกนั่งจับคู่เลย
อ้าวทำไงอะงั้นลุกนั่งไหมล่ะ
เนี่ยเดี๋ยวมาลุกนั่งเดี๋ยวไป
เดี๋ยวรอ
ไอ้ซอไป
อ๋อโอเคโอเค
ตรงกลางอะพี่ตรงกลาง
ก็แล้วก็เอ้ยคุยเรื่องตอรี่ก่อนตอรี่วันนี้ มันจะทันไหมวะถ้าเกิดว่าเดี๋ยวค่อยไปคุยอะ เซตของกันหมดยัง
ไปยักเปล่าอะไร
ยังครับพี่
768
พูดไปเลยก็ได้
อาวุธปืนมัน4กระบอกใช่ไหมปืนมัน4อ่ะทีนี้ปืนบวก5อยากพี่ผมอยากให้เป็นปืนบวก5หมดเลยแล้วทีนี้ปืนบวก5เรามีอยู่5กระบอกอ่ะ
เห็นแล้ว
เอาไอ้แจ็คไปเล่นในไฟ
กระลันมายังอ่ะ
หรือให้ผมไปเล่นในไฟดี
พี่เล่นก็ได้นะซอพี่เล่นก็ได้นะ ไม้พี่ออกอยู่ด้วย
ให้ผมไปเล่นในไฟดีกว่าผมไปเล่นในไฟดีกว่าผมเล่นปืนเยอะละ
เจเหลือกี่นัดกระสุนละ
ไอ้ซอไปเล่น
เอาเป็นว่าพี่แจ็ค
มึงไปเล่นในไฟอ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะซอ
ครับพี่
เอาเป็นไอเบเอาเป็นไอเบต้าปืนสี่มาเล่น
ได้
มึงกับไอ้แจ็คไปเล่นในไฟจบ
ได้โอเครู้เรื่อง แค่นั้นแล้วก็ ไม้
861
ไม้ออกมาดิเมนไอไม้ออกมาดิเล่นไม้หลักอะไม้ออกมาดิ ญาติเธอไปเล่นหลังบ้านเธอไปเล่นมีดไปเธอไปเล่นมีดไป
ไม่อะเล่น
รอเลี้ยงสดรอเลี้ยงสดไปเล่นมีดไปไปเล่นมีด
อุ้ยเละ
ไม้มันเยอะเกินไม้มันเยอะเกิน
เล่นวะอี
ไปกลับไปกลับไปกลับไป
สไตล์ไม่ได้หรอ
ว่าไงเคน
แล้วใครคุณโรงพยาบาลอ่ะ
คุณโรงพยาบาลเหรอพี่เอ็มเจกับพี่จาไงแล้วก็ไม้
ป้าปืน
เออว่ะ
ปืน
ไม่ยังไม่ได้คุยกับมันเลยว่าสรุปปืนมันเล่นอะไรยังไงเนี่ย
ต้องคุยเรื่องปืน
เดี๋ยวคุยให้เคลียร์เอาไม้ก่อนไม้ไอ้จีจินแดงแล้วก็ใครเนี่ยไฮไลท์นี่ใคร
เจ
โอ้ยเฮียมึงจะเปลี่ยนผมทรงผมทำเฮียอะไรกันเนี่ยไอ้อันนี้โฮม1 2 3 4 5
ว่าไงเรียนเพื่อนว่าไงเรียนเพื่อน
พี่อยู่ไหนอะ
5อันก็พอละมั้งรวมผมเป็น6โอเคไอ้เมดิสอะไอ้นี่เมดิสใช่ปะ
ใช่ใช่พี่
โอเคน้อง6 6 6อันพอละคมๆบ้าๆแล้วก็ที่เหลือฟังนะมึงอย่าเล่นนอกเหนือจากตำแหน่งนะอย่าเล่นมีอย่าเล่นไม้นะครับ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 
ซอครับไปไปครับไปครับ
ได้ครับได้
ลุกนั่งโอเคครับ
เอ้ยเฮีย work ว่ะอย่างเงี้ยลูกนั่งอ่ะสวยดิ <laughs> ขอให้กูเจอยุพินก่อนไอ้กากีนังกับออฟไลน์มันซัดกันวะขอเหอะนานๆทีจะเล่นใน fight อ่ะไม่ค่อยมีช็อตฆ่าเลยช่วงเนี้ยมีแต่ช็อตยิงอ่ะ เอ้ายังไงเนี่ยอันนี้แข่งจ้องตาเหรอครับหรือว่ายังไง
พี่ครับไอ้
ครับ
ก็คือกล่องตกแล้วเริ่มเลยใช่ไหมครับพี่
ได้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 เอานับเลยก็ได้ครับนับเลยก็ได้
นับไม่หน่อยพี่มอน
1 2 3
โอเคครับ <laughs> มาเฮ้ยฟังกล่องตกแล้วเริ่มนะกล่องตกแล้วเริ่มนะ
ใครพี่เจอ
เจอออฟไลน์เจอออฟไลน์ซ้ายมือเจอออฟไลน์ซ้ายมือ
เรียกใครกันวะ
ออฟไลน์
เฮ้ยเขาฟังบ้างไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
ว่า
มานี่กระเป๋าอะไร
863ไม่แต่รุ่นใหญ่เขาจะไม่นั่งให้ใครนะพี่สอง
ครับน้อง
เวลาเล่นธนาคารเล็กอ่ะ
เป็นไรปวดขากูนั่งไม่ได้เลยไง
ขอไฟนะเว้ยไม่ต้องเสียงดังมึงไม่ต้อง
อย่าเพิ่งแหลมไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งแหลมไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งแหลมไว้ก่อนนะมันรวม
ออฟไลน์แก๊งสี่อะไรวะ
นี่ไงข้างหน้าเนี่ยพี่
พวกเอาหน่อยเว้ยพักพวก
เฮ้ยปิดให้ไวนะไอ้กูขอ
เล่นตัวยืนนะ
กูขอนะถ้ามันเหลือน้อยอ่ะเล่น2คนพอที่เหลือออกมึงไม่ต้องไปนัวกันโอเคปะ
ตัวยืนเด้อ
เนี่ยมึงเห็นปะเนี่ยฟ้าเนี่ยมึงรีบมึงไหวปุ๊บมึงออกเลยนะ
ไม่ไหวก็ออก
มือ
หน่อยเว้ยพักพวก
พี่เราขอสุดนะครับพี่ ID 12
จะดังเด้อ
ไอ้กำลังเรียกอะไรกำลังเรียกอะไร
เลข12
มา
4 วิไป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 
เล่น
โอ้โหคือละ เล่นไม้ดีกว่า เฮ้ยไม้เยอะไปไม้เยอะไปแล้วเปลี่ยนเลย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 
ตายตายตายเล่นมีดกันหน่อย
เบเบกูน้อง
เดี๋ยวซ้ำให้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 ออกเดี๋ยวซ้ำให้
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
เล่นมีดกันหน่อย
เฮ้ยไม้ออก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 
มาดิ
ยัดไปยัดไปน้องยัดไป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  สวยพี่เอ็มเจ
ตาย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 
ไม้ออกได้ไหม
ไม้ออกไม้ออกไม้ออกสนับจะไปสนับจะให้สนับจับ
สวยต่อยไป
จะตายจะตายจะตาย
เอามีดกับสนับเข้า
บุได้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 
ตายปะ
มีดกับสนับ
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เขายังไม่ตาย
มามามาพี่กับผม
ตาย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 
เหลือคนบอก
รอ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 ปืนปืนปืนฟังปืนปืนฟังปืนฟังบวกห้าบวกห้ามึงยืนหน้ากระดานเลยบวกห้ามึงยืนหน้ากระดานเลยรอเลย บวกห้ามึงหาหน้ากระดานยืนมุมได้เลย
ขอพิษหน่อย
หินนี้เล่นได้นะพี่หินนี้เล่นได้นะเนี่ย
โอเคโอเคเฮ้ยบวกสี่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 ฟังบวกสี่ถือมายิงกาดเสร็จแล้วค่อยเปลี่ยนอาวุธนะ ยิงในไฟไปเลย
หน้ากระดานตอนลึกเลย
รีเพื่อนอยู่เขารีเพื่อนอยู่
ผมยิงซ้ายให้ก็ได้
อย่านิ่ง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 โดนโดน
ไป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 
มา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 
ปืนอยู่หลังหินปืนอยู่หลังหิน
ล้ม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 
ปืนล้ม
ปืนหลังไฟสุดปืนหลังไฟสุด ปืนล้มแล้วปืนล้มแล้วบอกในไฟหน่อยปืนล้มแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวสามให้เดี๋ยวสามให้กดไปเปลี่ยนอาวุธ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 เล่นเปลี่ยนอาวุธเล่น
เปลี่ยนหน่อยเปลี่ยนหน่อยพี่วัดพี่วัด
ระวังระวังระวัง ตายตายตาย
พี่เปลี่ยนแล้วนะ
ตีไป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 ยายบุตรกูสวยพี่
เฮ้ยเจ
เดี๋ยวพี่บอลดิ
กูชุบให้กูชุบ
มึงชุบเลยมึงชุบเลยกูมีเดี๋ยวกูเปลี่ยนปืนชุบไปเลยชุบไปเลย
เปลี่ยนมีดดิเปลี่ยนมีด
ไอ้นี่มีด
มาเดี๋ยว เปลี่ยนหน่อยไป
เป็นมีดหมดไม้ออกไม้ออกไม้ออกไม้
เฮ้ยมีดพี่ไม่ต้องแทงมีดพี่ไม่ต้องแทงมีดพี่ไม่ต้องแทง
ตายปะ
กูโดน
ยับไปเลยยับไปเลยยับไปเลย
ไม้ไม่ต้องนะไม้ไม่ต้องมานะ
เล่นมีดเยอะ
สวย
ดับให้เดี๋ยวดับให้เดี๋ยว
เฮ้ยตัวไม้ตัวไม้ตัวไม้ต่อยไปตัวไม้ต่อยไปตัวไม้ต่อยไปเขาชุบก็ชุบบูทบูทบูทได้
ขอบูทขอบูทขอบูท อย่านัวอย่านัวอย่านัวเพื่อนสติหน่อยเพื่อนมีสติหน่อยอย่านัว
ต่อพี่ต่อโดนกูพี่
ยืนขอบวงยืนขอบวงไว้ยืนขอบวงไว้ให้เพื่อนบูทกลางกอง
ต่อยต่อยไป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 
มีอะไรทำอ่ะยืนขอบวง
สวยหมดละเหลือตัวเดียว
อีกคนนึงคนนึง
ยืนขอบวงยืนขอบวงอย่ายืนนิ่งนะยืนขอบวง
แล้วหมดแล้วหมดแล้ว ข้างนอกอยู่เห็นปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่เด้อพี่เด้อเก็บไปเลย
ออกไปต่อยแล้วใครก็ไม่รู้นะ
เอ๊ะกำลัง
เฮียดอกอย่างงี้ไอ้ดอกลูกนี้โคตรมันอ่ะลูกนั่งอ่ะ
มีพิษจรีใช่ไหมเดี๋ยวต้องฉีดยา
กูตายได้
ต้องตาย
สวย
ตายเลย ต่อยตายเลย
ใช้ได้พอ
เดินออกไปแช่วงเลยใครติดพิษออกไปแช่วง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอ้า ขอโทษ
เออยังไม่มีไอ้นี่เลยนี่หว่าเข็มอ่ะ
มีพี่ของแก๊งมี
พี่บอลเรียกอะไรพี่
กี้วงนัว
809
เคลียร์หน่อยนะนักเสีย
ขอโทษ
พี่โจปัดขี้ขวา ดูอีโม
ค่อยคุยค่อยคุยค่อยคุย
เรื่องเสียงเรื่องอะไรเราคุยกันแล้วนะ
ขอบคุณคุณน้อยน้อยเฮซีด้วยนะครับขอบคุณครับ
ดรอปในกิจกรรม
เซ็ตของเสร็จแล้วเดี๋ยวเรารีบรวมเลยนะ มีเวลาคุยน้อยอะ
เบลล่างนะ
ยังอยู่เหมือนกันเลย
คุณเขาเลยขอบคุณครับขอบคุณ
เปลี่ยนเสื้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับกางยีดังขอบคุณครับออฟไลน์ขอบคุณครับยูพินขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เบต้าน้องซอฟ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่เบอุ้ม
ทำไมนานจัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับออฟไลน์ขอบคุณครับขอบคุณครับไปไป
ชื่อไป